เคแล้วค่ะผู้เรื่องค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เก็บที่ทั้งไหน
มื้อนี้มา ค่ะมื้อนี้ไปไสมาไปหามื้อเช้าว่าได้ยินข่าวว่าไปยกเฮียนซอยผู้ใดก็พ่อ
เออ ไปยกเนี่ย
เอาคือยกขึ้นเรือนน่ะ
คุณนะ ฟากกัน บ่แม่นเพิ่นยกเสาไง
อ๋อค่ะ
แต่ว่า
นึกว่าไปยกเฮียน
ได้รับไปห่วงเพิ่นมาเพิ่น
โอ้ได้รับไปย่วงพร้อม
เออ
โอ้ย
เพิ่นขายไอ้ห่วงตัวหนึง
เป็นตาแซ่บแต่พ่อ
ผู้ใดผู้ใดยกเรือน
แปดโลพุ่น ตัวพ่ออ่อน
ฮะ
ตัวพ่ออ่อน
ผู้พรธรรมบ่
เออโอ้ย
อ๋อตุพอน
ฟาดกับฟาดเลยมีภาพอีก
หนูได้ยินว่าตุตุพออนว่าซั่นแต่แต่เรียกว่าตุพอนหนูได้ยินว่าตุพออนว่าซั่น
ฟังบ่คักเนาะ
ค่ะ หูหนวกตอนนี้
บ่แม่นหูหนวกหรือเว้าว่ามันปลาดัง
อ้าว
ตุพอนว่าซั่นนะว่า เป็นยังไงพ่อฝันไป คือได้ยินข่าวว่าฝันดีมาเร็วๆเด้อมาเร็วเด้อโทรเอิ้นมื้อนั้น
ฝันเมื่อคืนว่านนี่ไหม
มื้อคืนวันก่อนวันหลังวันพระบ่พ่อแม่นบ่
จักหลังวันหยังน่ะ
หลังวันพระนำมื้อคืนวานเนาะแม่นบ่
ฝันว่าตำรวจในยิ่งไหม
ถูกบ่บาดนี้
ถือเลือดอาบอยู่ไหม
มื้อคันฝันจั่งซี้แต่เก่านี่
แต่ว่าตายดิ
แม่นเลยเดะ
โอ้ยถือเราเลขบ่เรื่อง
เออ บัดนี้อันก็สิถือยิ่งที่บักฮานไปแกล้งคว่ำมาสั่น
บักห่าคือไผ
จักแม่นบักไหน
มาหาได้บ่ติ
เออ
อ๋อ
แจ้งความว่าเมียมันมาหาว่าซั่น
เอ้า
ว้าวคือสวยสิว่ากูว่าซั่นเนาะ
อืม
ไปเอิ้นตำรวจมาไล่กันว่าซั่นขี่ซาเล้งหนีเขาก็
โอ้งวดนี้ได้ขี่ทั้งซาเล้งทั้งรถ
เออขี่
หนี
เก๋ง
เลาะคลองหึ
รอดบ่ หนีรอดอยู่บ่
ว้ายถือปืนพร้อม
บ่รอดสัน
อืม
หม้อ
อืม
ว่าจั่งซั้นบ่รอดอยู่แท้
งใด
ถือหม้องไหน
เออ
หม้องใด
พ่อพ่อถือปืนเพิ่นหม้อง
ถือ
ปืน
ไหน
ตัวนี้ล่ะเรียกอาบอยู่นั่นบู๊ยว่ะแบบเมื่อคืนนี่ฝันอีกฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดอีกไหมเลข7007นี่โอ้ยแน่นอนนี่แหละมันสิมา
งวดที่มานี่บ่
แม่นแต่ตัวเต็งบนนี่ที่ให้ซื้อ03กับ23เท่านั้น
ศูนย์สามกับสองสาม
ศูนย์สามกับสองสามเท่านั้น
อืม
มาอีกแล้วบ่03
แม่น
มา
มันก็มา
ศูนย์สาม
อีกแล้ว
ดูแท้
กับสองสามว่าซั้น
มาอีกแล้วบ่พ่อเรื่อง
แม่น03 23
เขียนใหม่ก็แล้วแต่นั้นใหม่เลย
ถูกปืนมันบ่ได้หมายความว่าจั่งซั้น
ถูกแล้วเลขพ่อเรื่องนะ
นั่นเด้
เลขถูกปืน
พ่อ
หือ
พ่อสังเกตบ้างบ่
บ่แม่นสิอยู่ในรถบ่
ฝันแรกน่ะ มันจะเข้าตลอดเด้พ่อ
เอาก็เรียกรถเนี่ย
แม่น
เออนี่
อืม
เออก็ซื้อเอา
อืมนี่เด้ นี่เด้ เขียนข้างล่างก็ได้ตั่ว
อืม
มันก็มีสองสามสามสองตัวเลขรถเลย
วันนี้พ่อสิฟันตัวใด
ฟันสองสามกับศูนย์สามนะบน
ฟันบน
บนบ่
อืม
ข้างล่างคือศูนย์เจ็ดตัวเดียวโคโล
ศูนย์เจ็ดน่ะมักศูนย์เจ็ดอยู่ มันฝันได้เก็บแต่เห็ดไหม แล้วไปนั่งทับเลขเขาไว้ดิเลขมาศูนย์เมื่อสั่นทางพ่อวะ
อืม อันศูนย์เจ็ดนี่ให้เป็นล่างอย่างเดียวบ่พ่อ
ก็แล้วแต่นะ
เอาไว้ซะเนาะ
อืม
กันไว้จักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
กันไว้
อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมฝันแรกนี่ล่ะสำคัญงวดเมื่อกี้นี่ก็ฝันแรกบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสอง
โอ้ นี่ เอาตัวนี้มานี่
ก็นี่เด้ให้เพิ่นวิ่นเอาในนี่ซะเนาะพ่อเนาะ
จังว่าวินเอาแน่
อืม
แต่เรียกว่าร่างนี่มีศูนย์แน่นอน
มีศูนย์แน่นอนแม่นบ่
แม่นจักสิอยู่หลักสิบหลักหน่วย
แม่คือฝันสั้นแท้เจ้ารู้ว่าฝันได้เก็บเห็ดเท่านั้นบ่แล้วก็ถูกไล่ยิง
เก็บเห็ด อืมถือไรยิ่งก็ยิ่งถือบัดนี้เมื่อคืนเมื่อคืนนี่น่ะฝัน ว่าเขาสิเอาเรียกไรมาให้ว่า
เนี่ย
เดี่ยมยุบยุบอยู่
อืม
อืม
เหล็กไหลติ
อืม
เอาละบาดนี้เลขพอเรื่องเริ่มสิเข้ามาอีก
แม่น
เหล็ก
คือแต่เก่า
ค่ะ
ไหล
แล้ว
เพราะว่าใบโพธิ์ก็เต็มต้น
เออ
ถ้า
แล้วเนาะ
ไปที่บัดนี่
ถ้าฝัน ฝันแบบนี้วะ
มื้อนี้ไป ไปโกโก้เดี๋ยวไปเดี่ยมยุบยุบอยู่
อืม
ได้ท่อนิ้วก้อยเนี่ยคาดนี่ไหมคาดสองหัวมื่น
ได้เหล็กไหล
ได้อีหลี
ได้อยู่หน้าเดียวนี่
อีหลี
อื
เอ้า
ม
ในความฝันกับฝันว่าได้เหล็กไหล
หนักอีหลีเอิ้น ฝันว่าจั่งไหนแต่ย่างไปโกโก้มื้อนี้ได้อีหลีเดี๋ยวไปเดี่ยมยุบยุบ้ยุบยุบ
โอ
เอามา
พ่อก็
อืม
นำบ่
บ่ถือมาให้เบิ่งนำแหน่เนาะ
บ่อยู่หน้า
โอ๊ย เดี๋ยวมื้ออื่นเราเข้าไปเบิ่งเหล็กไหล
เนาะเอ้ย
เออ หนักเถอะดิน้อยๆค่าสองข้อมือแต่หนักอีหลียกใส่มือเอ้าเป็นอีหยังน้ออีหยังบ่เดี๋ยวไปทางเหงาโพนเดี่ยมยุบยุบยุบอืมว่าก็กำ
เหลี่ยมยุบๆอยู่ติ โอ
ม่อนเพชร
ปั๊บ
้
ดำบ่ซั้น
จักเดี๋ยว
เพชรดำ
จักสิเป็นเพชรเป็นหยังแล้ว มันมาจั่งซั้นแต่สีดำๆค่ำๆนี่
เพชรดำนี่เขาว่า โอ้โฮจั่งซี้นี่นะ
อืม
แต่ว่าดำมันเหลี่ยม
นำเนียม
เหลี่ยมติ อืม
เอามาอั่นเบิ่งกับลุงสีอยู่นี่ฮ้อนเบิ่งโอ้คือหนักแท้ว่าซั่นตามสีว่า
ก้อนก้อนเท่าใดพ่อประมาณ
เออก้อนท่อนิ้วก้อยนี่ค่า
แต่ว่าหั้งหนัก
ค่านี่
อืม
แต่ปานหนักอีหลีมันสิแม่นเอกใดดีเอาใส่น็อตใส่หยังติดต๊บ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 หมดไปหมดไหม
ดูดเลยแม่นบ่
ดูดไหม
อ๋อ
ว่าปู่เอาให้บ่หรือจั่งใด
บ่แม่น
จักผู้ให้ก็บ่ให้แล้วแต่ฝันว่าเด็กไหนก็ไปเบิ่งมื้อเช้าก็เห็นโลด
ได้อีหลี
อืมมาจั่งใด
ได้อีหลี
อืม
เดี๋ยมยุบยุบอยู่มื้ออื่นจังไปถ่ายเอาอยู่นั่นให้เบิ่งเลย
อ้อ มหัศจรรย์ตัวนี้เนาะ
อืม
เหล็กไหล มาตกอยู่หน้าพ่อเรือง
บ่เพิ่นหนี
อืม
มหัศจรรย์ปู่ภูมิกกโพธิ์เอาเหล็กไหลมาให้พ่อเรื่องตัวนี่เนาะ
เนาะ
แม่นในวันเด็กไหน
เหล็กไหลสิเหล็กบ่เป็นหยังบ่
เออท้อนิ้วก้อยนี่ล่ะแต่ยาวขาสองข้อมือบ่
เจ็ดบ่เหล็ก
บ่
เนาะ
เนาะ
แล้ว
หรือสิบ่
ลักษณะแบบใดกลมๆบ่คะ
มันเป็น เป็นกลมๆกลมกิ้วเลย แต่อันหางปลายมันทั้งสองอันนี่แหลมแหลมออก แต่ตัวกลางมันสิโป่งนี่แต่หนักอีหลีอ่อนหย่อนอ่อนหย่อนอยู่น้อยๆน่ะหนักอีหลี
อืม
บ่
ดำจนเดียมนะมื้ออื่นไปเบิ่งโลดที่ไม่น่าบ่ได้
อืม
เป็นกลมตรงกลางเป็นกลมๆ
ว่าสิใส่ส่งๆมานำอยู่
มันเป็นหยังเขาสิใส่ถุงส่งคันว่าเหล็กไหล
จักแล้วใส่ใส่ก็สีคือเก่านั่นตั่ว
หือ
เอาใส่ในหน้ารถพ่อมาให้เบิ่ง
เออเจียวใส่หน้ารถไว้อยู่
อืมเพื่อใส่ให้ FC เบิ่งเนาะ
แม่นถ้าเบิ่งรถ FC ทุกคน ถ้าเบิ่งรถมื้ออื่นเด็กไหลแน่นอน จักมันสิหลายบ่หลายตัวหลายตัวเดียวไปทิ่มอยู่ข้างเอาโพหม้องเฮาไหว้จุดธูป
มหัศจรรย์มาก
อืม
ค่ะ
เดี่ยมยุบยุบยุบอยู่
อืม
อิหยังคือเหลี่ยมๆมาไปจับมา
ค่ะ
มือลูบๆๆออก
อืม
ดำปึ๊ด
บัดนี้อืมสูตรคำนวณของพ่อเรืองน่ะเฮ็ดไว้แล้วติ
แต่ดำเดียว เอาเคยเฮ็ดตัวอยู่หน้า
เฮ็ดแล้วบ่ บัดนี้ตัดแล้วยัง วงให้แล้วบ่
เอาที่ตัดให้อยู่มันสิเหลืออยู่ตัวบุตัดแล้วแต่เหลืออยู่10ตัวแล้วสิตัดอีก
ให้มันเหลือหน่อยลงบ่พ่อ
อืม
ให้มันเหลือน้อยลงก็บ่มีอยู่บ่อยู่นี่
มีก็หนูเขียนแล้วมื้อนั้น
ก็นี่ล่ะ
อืม
เลขสูตรแต่สิตัดถ้าเบิ่ง
อือเอาตรวจสอบเบิ่งดูตัดตัวใดแหน่
ตัวใด
สิให้มีตัวนี้
เอาตัวใดตัดถิ้มพ่อกากบาทไว้เลยเอา
ตัว ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้สิยัง
เอาวง
เอานี่
วง
เอาตัวใดตัดถิ้ม
เดี๋ยวเบิ่ง บ่ตัดนี่สิเอาตัว
เอาตัว
อ๋อ
เอา
วง
เอาตัวเน้นเลยเนาะ
อืม เอาตัวนี้
สิให้ตัวนี้ ตัวนี้เลข
ตัวขีดเส้นแดงนี่คือตัวเน้นเนาะพ่อเนาะ
แม่นตัวนี้
อืมศูนย์สาม
ว่าเข้ากันกับฝันบ่ ไอ้สูตรคำนวณกับ อันนี้กับฝันพ่อเรืองแหม
ตัวนี้
เน้นจักหางนี่สี่หางแล้วตอน
หนึ่งสองสาม
สี่แล้ว
ที่ใส่
ปีกับสองเจ็ดปีจ้ะ
อืมสิให้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนับหนึ่งบ่
เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมพอเรื่องกำลังตัดสุดคำนวณให้เนาะค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าให้หกตัว
เจ็ดเก้าด้วย
ให้หกตัวตัวนี้เด้ตัวนี้นี่ลืมมันจังเลย
แปดตัวมันตัวนี้
แปดตัวแต่ตัวติ่งคือตัวนี้
หนักที่สุด เน้นที่สุด
อืม
เน้นที่สุดคือตัวขีดถูก
อืม อืมอืมศูนย์สามสามสองให้สี่ตัว
อืมสี่ตัวเนาะ
โชว์เลยค่ะ ยกทั้งสองด้านเลยพ่อเรือง
หื
ยกเลยนั่น อันนึงเป็นเลขฝัน ยกขึ้นสูงสูง
แม่นอยู่บ่
ค่ะอันนั้นเลขฟันพระเรื่อง
แม่น
เออเอา
อืม
อืมอ๋อ
เอาขึ้นอีกมันบ่เห็น นั่นล่ะ
อันตัวขีดใต้เด้อเรียกศูนย์น่ะเดี๋ยวอยู่ มันจะตัวเจ้บุญ
ยี่สิบ
บ่แม่นอันซุ่มขีดไว้นะ
อ๋อซุ่มขีดไว้ไม่สี่หางค่ะ
บ่แม่นซุ่มพี่
เน้นที่สุด อ๋อ ซุ่มนี่มีสอง มีสี่ มีหก มีเจ็ดหางจ้ะพ่อ
อันขีดถูกนี่ยังเน้น
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ตาโตสีโตขีดเส้นใต้มีเจ็ดหาง แต่ว่าโตขีดถูกมีสี่หางค่ะพ่อ
เออ นั่นน่ะตัวเน้น
อ๋อ เอาให้เส้นหน่อยอ่านแต่หนูเจ็บคอ
บ่สิเห็นหุง
น้อยอ่านเนาะ
ค่ะ
เหนื่อยเพื่อไม่เลิกกันนะ
เอาอืมเอาเอาเอาคำนวณบอกก่อนเถอะเอา
ก็เอาไหนเอาเลยค่ะ
เอาอ่าน
ไอ้จะเลยไม่เลิกละอ่านเลย
เลขเต็มคำนวณแล้วก็ตัดออกมามันเหลือจากตัว
ค่ะ
หนูเจ็บ
ซุ่มขีดเส้น
ค่ะ
คอ
ใต้นะ
ค่ะ
อืมเห็นบ่ล่ะหง
เห็นไหม
เห็น อ่า
ตกแรงหน่อย
วันที่หนึ่งเลขพอเรื่องพุ่มกกโพเนาะค่ะ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกหกเนาะค่ะ เลขฝันค่ะ ฝันแรก ฝันว่าลูกสาวเพิ่นขับรถเก่งว่าสั่นถอยหลังบ่เป็นว่าสั่นเพิ่นว่าสามหนึ่งแปดสองเนาะค่ะ เลขทะเบียนรถเพิ่นเนาะค่ะ ฝันที่สอง
วันที่
บ้านเลขที่ไผนี่
ฝันที่สองเพราะเรื่องฝันมาในเข้ามาในบ้านแมันมาค่ะ
โอ้ฝันว่าได้มานั่งอยู่บ้านหลัง
มาในบ้าน
ค่ะ
เก่า
บ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้า
บ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้า
บ่แม่นบัดนี้พ่อตาข้างเฮียนกันหัน
โอ้จะขึ้น
ค่ะ
พ่อเฒ่าที่ขึ้นไปอั่น
ไป
ค่ะ
ขายฝน
จ้าไปค่ะลูกสาว
เอออืม
อืม
หันหลังอยู่บ้านหลังเก่ามาที่นี่
กันที่เจ็ดสิบเก้าหมู่สี่
อืม
อืม
บ่มีหมู่พร้อมบ้านหลวงพ่อหมู่สี่บ่
หมู่สี่
ค่ะ เอาเอาไม่สรุปบ่รู้เรื่องในบ้านนี้
แล้วก็ หลังจากหันก็ไปเก็บเห็ดก็เลยตีให้ศูนย์
ศูนย์
ค่ะ
เก้า
เจ็ดศูนย์
ค่ะ
พอเรื่องสรุปให้เอง
เจ็ด
อืม
ค่ะ
เลย
ศูนย์เก้ามาจากไส
ศูนย์เจ็ด
ค่ะเดี๋ยว
บัดนี้
ใส่
ศูนย์เจ็ดก็ว่าเนี่ย
ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
อันนี้
วันนี้ล่าสุดมาเน้นให้เนาะ
ล่าสุดเน้นบนให้คือศูนย์สามกับสองสาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาสรุป
อืม
พอเรื่องพุ่มกกพอวันที่สิบหกกุมภาหกหกเนาะค่ะ ฝันแรก ฝันว่าลูกสาวเพิ่นขับรถแล้วก็ถอยหลังมาเป็นพอเลยไปครับ เลข ทะเบียนรถเพิ่นสามหนึ่งแปดสองเนาะค่ะ ฝันที่สองก็ว่าได้ไปบ้านเก่าแล้วก็ว่าสิมีผู้มาขาลูกสาวเพิ่นบ้านเลขที่นั่นเจ็ดเก้าหมู่สี่เนาะค่ะ
ให้ระวังดีๆเด้อค่ะ ตัวนี้เนาะ
ค่ะแล้วก็ค่ะ
นะบ้านเลขที่นี่ให้ระวัง
แล้วก็ ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะศูนย์เจ็ดนี่คือฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดเนาะ
เก็บเห็ด
ค่ะ แล้วก็เพิ่นมาฟันให้ไหมค่ะ เมื่อนี่เพิ่นฝันดี ฝันย่ำสองคืนสามคืนย่ำมากเพิ่นฟันให้ศูนย์สามกับสองสามค่ะ แล้วก็ส่วนเป็นสูตรคำนวณเพิ่นเนาะค่ะโอ้สูตรคำนวณเพิ่นกะวันที่เอ่อเด่นเจ็ดสามแปดเก้าเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็จับคู่มาให้ก็มีสองเจ็ดสี่สามห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดสองสามสามเก้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์สามหนึ่งเก้า
อยู่ที่ไรตัว
หกห้าเหรอ
สี่สามใส่สี่
ห้า
ห้าห้า
สามบ่มีนี่หรอ
ห้าห้าหกเจ็ด
โอ้เจ้าไล่เหมือนบ่
แปดเจ็ด
เอาจั่งซี้ซะเนาะค่ะเนาะ
เก้าเก้าสามหนึ่งสี่เจ็ดหกสามเจ็ดเก้าแล้วก็
ให้ เดี๋ยว ให้ FC เพิ่นแคปหน้าจอซะ
ค่ะ แล้วก็เก้าห้า
แล้วก็ ให้เน้นเอาให้สังเกต
อืม
ขีดเส้นล่าง ให้สังเกตเอาจั่งซี้ซะ
อืม
ให้สังเกตเพิ่นขีดเส้นใต้นี่ค่ะ
อืม
สีแดง แล้วก็ตัวใดที่เพิ่นเน้นที่สุดก็คือ จะมีขีด
เที่ยงไม่ถูก
เคียงเคียงไม้ถูกอยู่ตรงนั้นเนาะค่ะ
มีเน้นอยู่สี่โตเนาะ
นี่ล่ะ ค่ะ
เน้นอยู่สี่โตเน้นเน้นเลยศูนย์เจ็ดสองสามสามเก้าแล้วก็สองสามแล้วก็ศูนย์สามไหมค่ะ
เอาก็ตามนี่เนาะ
เนี่ย อืม
ตามนี่
ค่ะ
ค่ะ
เอามื้อนี้มันก็เด็กพอสมควรแล้วเนาะขอรบกวนพอเรื่องไว้เพียงเท่านี้เนาะ
อืม แต่มื้ออื่น
สำหรับค่ะ
มื้ออื่นถ้าเบิ่งเหล็กไหลเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง
อ๋ออ๋อมื้ออื่น
อ๋อ
ได้แท้เลยนี่
เอามาอื่นเฮาจังค่อย
ค่ะ มื้ออื่นเราไปเบิ่ง
ยามมื้อเช้าไปโลด
ติดตามตอนต่อไปคือจะไปเบิ่งเหล็กไหลนำพ่อเรืองเนาะค่ะ ฝันที่เป็นจริง
งาน
เพิ่นผันว่าเห็นได้เหล็กไหลไปเบิ่งมีอีหลีเนาะค่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็จะขอจบเท่านี้เนาะเพราะเรื่องมันก็จะหิวข้าวหิวน้ำแล้ว
ครับ
ค่ะเอาเท่านั้นตัว
ก็บ่มีหยังก็
หิวน้ำน่ะหลายก็